เอา หม่องคอน หม่องคอน ของแท้มันอยู่พี้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เอา ลุยเบิ่งดูพี่ อู้ เอา <laughs> อันนี้เป็นอะไรบ้านี่ อู้ ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม ของแท้มันอยู่นี่ตัวนี้ นี่เองบาดนี้ ปลาน้อยปลาใหญ่แม่นเบิดครับ เอเล่ โอ้ บักใหญ่อยู่นี่แหละบาด ของแท้อยู่นี่แหละ โอ้ ขอนแล้ว ขอนแล้ว นี่ มึงจะเพิ่งไปใส่ โอ้ มานี่ รุ่นเจ้าพ่ออยู่นี่ตัวนี้ เต้นช่วงเชียงช่วง แต่ว่ามันข้ามฝั่งแล้วลูกพี่เด้อ โอ้ ตะเพียนก็เสียมาออกมาจากสาใหญ่ตัวนี้ ทดสอบมึงนี่พี่น้อง โอ้ ตะเพียนใหญ่ เอาไป บ่ทัน บ่ทัน เฮ้ย เพียนตัวใหญ่ก็มีตัวนี้ โอ้ ม่วนกุ๊บไปนี่ พี่ ตะเพียนใหญ่ โอ้ย โอ้ย พูด พูดแล้ว โอ้ย มาหม่องไหม มาหม่องใหญ่ลูกพี่ เอ้ย เดี๋ยว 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 ใส่ละ คือหายตัวไปเลย โอ้ ไปใส่แล้ว โอ้ หม่องนี้แฮง เอาไป เอาน้ำออกก่อน โอ้ ลุยมาพี้ก็มี รุ่นเครื่องโล รุ่นเครื่องโล อะ คือสิเก่งแต่พูด ทางพูดอะไร อุ้ย อุ้ย ไปใส่ละพี่ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ไหนมันสิบ่กันมันอยู่หรอ นี่ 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 นี่นะ นี่ ตามแข้งตามขา โอ้ บ่ทันแล้ว เดี๋ยวจะมาเอา เต้นเขาถังกลับไปนั่น โอ้ ของแท้มันอยู่นี่ตัวนี้ พูด เดี๋ยวว่างขามฟังเท่านั้นล่ะลูกพี่เอ้ย ของแท้มันอยู่นี่ มันขอนอยู่ โอ้ ไปหุ่นสามตัวแล้ว โอ้ ไปใส่ ไปหม่องเป่งน้ำใส่บ่านี่ เอา อาจารย์ใหญ่เอา <laughs> ม่วนกุ๊บกับหม่องนี้ หม่องสุดท้ายตัวนี้ ลัดทางหนึ่งมันไปทางหนึ่งเนาะ โอ้ปลาก็ได้ โยนใส่ในกระชังเบียง นี่มันเต้นออกเลย ไอ้ซุ่มเก่านี่เต้นไปเต้นมาอีก <laughs> นี่ครับไปปิ้งเสร็จตำบักถั่ว ปลานี่ โอ้ปลากระแยงก็มีด้วยนี่ด้วย มันจะเอาตีนนี่ปลากระแยงนี่ ปลากระแยง เอาตีนได้ง่ายๆ นะ ลูกมันก็มีแต่ปลากระแยง โอ้ไปน้องกันสองตัวสามตัว ปลาคอเดี๋ยวฝากไว้ก่อน ต้องจอเบิ้งเถอะไปทางอื่นก่อน
ปลาอยู่ว่าปลา
ฮะ ไหนก็ ปลาคอ เบี่ยงมันตามเจ้าที โอ้ปลาเสื่อมหลายสิพี่น้องเอ้ยปวด อันเนี้ย หลายก็ถวยอยู่วัด เอาไว้กับนกไป เอาไว้นกไปหาเพื่อเก่า เอาไปปล่อยน้ำ ความหมาย งัวกี่กล้วยไป อันไหนเป็นอะไรมูนี่เลยสิกัน เสื่อมมาเสื่อมมา แบตก็สิเบิด อันนี้ก็ได้เอาอยู่ด้วย ปลาดุกเอาหญ้าครับปลาดุกเคยกี่ต้มหมดแล้ว ทีนี้เอาปลาพื้นฐานก่อน ปลาน้อยก่อน โอ้ ปลาดุกเหยียบ ปลาดุกก็เรียบร้อยแล้ว ปวดเครื่องมือไปแล้ว โอ้ ปลาดุกตัวนี้เดี๋ยวนี้อุ้ยปลา โอ้เหยียบหอดปลาไอ้ เหยียบหอดปลารด โอ้ เอาวิดีโอไปเสียนี้ครับ โอ้ย นี่ครับของใหญ่มันอยู่นี่ นี่เดี๋ยวสิถ่ายสรุปให้เบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ ก่อนอยู่นี่แหละ เอามาแล้วบ่ตัวนั้น ฝั่งนั้น บ่ มันกลับไปทางอื่น เอาบ่ได้แล้วบ่